สวัสดีนะครับ วันนี้ เราก็จะมาแนะนำเรื่องของการใช้โปรแกรม PowerPoint ในการอัดคลิปวิดีโอ ในการสอนนะครับ ซึ่งโปรแกรม PowerPoint เนี่ยปกติก็เราก็ใช้ในการ present งานนะครับ แล้วก็เป็นสื่อการสอนที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ อาจารย์หลายท่านก็จะมี PowerPoint ไว้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีสำหรับการใช้ PowerPoint นะครับในการอัดคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งหลายคนก็ยังไม่ทราบว่า มีฟังก์ชันนี้ใน PowerPoint ด้วยหรือนะครับ ซึ่งสิ่งที่มันสะดวกมากๆก็คือเรามีสื่อการสอนที่เป็น PowerPoint อยู่แล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรใหม่มากนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ สอนในส่วนของทฤษฎีได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่อาจจะไม่เหมาะในการสอนแบบปฏิบัติเท่าไหร่นักนะครับ สิ่งที่เราใช้ ในการอัดนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่เรามีอยู่แล้วด้วยนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้โน้ตบุ๊กธรรมดาแบบนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กสมัยนี้นะครับ ก็จะมีกล้องติดมากับตัวโน้ตบุ๊กนะครับ รวมทั้งไมโครโฟนด้วยนะครับ ซึ่งหลายท่านก็อาจจะยังไม่ได้ใช้มันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ ใช้แค่นี้เนี่ยนะครับ เราก็สามารถจะสร้างคลิปวิดีโอได้อย่างง่ายๆนะครับ วิธีการนะครับก็คืออาจารย์ก็จะพูดบรรยาย PowerPoint ไปพร้อมๆกับอัดเสียงพูดนะครับ แล้วก็ หน้าของอาจารย์เนี่ยก็จะอยู่ในกรอบมุม ล่างเล็กๆนะครับ แต่ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของคลิปวิดีโอก็จะเป็น PowerPoint นะครับ สไลด์แต่ละสไลด์ที่เราบรรยายก็จะสามารถที่จะขีดเขียนเหมือนบนกระดานได้นะครับ เอาเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับในโปรแกรมนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะลองเปิด PowerPoint ขึ้นมาดูนะครับ เราก็จะสั่ง Open File ที่เป็น ไฟล์ PowerPoint ที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ ตัวไฟล์ที่เราสร้างไว้แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น PowerPoint ที่มีขนาด อัตราส่วน 16:9 นะครับ ถึงจะเหมาะสมในการที่จะอัดคลิปวิดีโอนะครับ ก็คือด้านที่เป็น ด้าน ยาวนะครับ แล้วก็ด้านสูงเนี่ยนะครับ แต่ปกติที่เราฉายออก จอของโปรเจคเตอร์เนี่ย มันจะเป็น 4:3 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเอาไฟล์แบบนั้นมาอัดคลิปเนี่ย ขอบซ้ายขวาเนี่ย มันก็อาจจะเป็นขอบดำนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน แต่เราก็สามารถที่จะไป ปรับ ในนี้ให้มันเป็น 16:9 ได้นะครับ ในส่วนของ PowerPoint นะครับ เมื่อเราเริ่มที่จะอัดคลิปวิดีโอเนี่ย ก็ให้เข้าไปที่ เมนู Slide Show นะครับ ซึ่ง อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ เมื่อเราเข้าไปที่ Slide Show นะครับ จะมี ribbon นะครับ เครื่องมือในการที่จะอัดคลิปนะครับ ก็คือเป็นRecord Slide Show นะครับ ในนี้เนี่ยก็จะมี เมนูย่อยให้เราเลือกอีกนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะอัดคลิปวิดีโอเนี่ย เฉพาะหน้าที่เรากำลังเลือกอยู่นะครับ หรือว่าสไลด์ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ต้นได้นะครับ ให้เราคลิกที่ ปุ่มการบันทึกนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับจอนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าการ ฉายจะได้เห็นหน้าจอเหมือนกับที่ผมเห็นในนี้นะครับ มาแล้วนะครับ ในส่วนของ จอการอัดคลิปนี้นะครับ โปรแกรม PowerPoint ก็จะมีเครื่องมือให้ไม่มากแต่ว่าใช้งานง่ายมากนะครับ ส่วนที่เราเห็นเป็นพื้นที่ใหญ่ตรงกลางนี่ก็คือหน้าสไลด์ของเราในแต่ละหน้านะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเลื่อนไปหน้าอื่นๆได้โดยใช้ ลูกศรนะครับ ด้านนี้นะครับหรือด้านนู้นนะครับ เพื่อที่จะเลื่อนภาพสไลด์แต่ละหน้าไปได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของการบันทึกนะครับ ก็จะมีเครื่องมือด้านบนนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือของการ Record นะครับ นี่คือปุ่มเริ่มต้นเลยที่เราจะเริ่มบันทึกโดยใช้การกดปุ่มนี้นะครับ ถัดไปก็จะเป็น Stop แล้วก็ปุ่ม Play เพื่อดูภาพนะครับ จะมีโน้ตให้เราได้ บันทึกข้อความสั้นๆได้นะครับ แล้วก็จะมีการ ลบทิ้งนะครับ ในคลิปที่เราคิดว่ามันยังไม่ดีนะครับ ก็สามารถที่จะหยุดแล้วก็ลบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการ Setting ก็คือการปรับตั้ง ในที่นี้ก็คือกล้องและก็ไมโครโฟนนะครับ ซึ่งปกติแล้วก็จะมีให้เลือก แค่นี้นะครับ ก็คือเป็นไมโครโฟนและกล้องที่ติดมากับโน้ตบุ๊กนะครับ ทีนี้ด้านล่างมีอะไรบ้างนะครับ ด้านล่างก็จะมี เลขหน้าของสไลด์ของเรา <coughs> นะครับ แล้วก็มีเครื่องมือที่เราใช้นะครับ ก็คือเครื่องมือ ปากกา แล้วก็ไฮไลท์ ซึ่งเราสามารถที่จะขีดเขียนเหมือนเขียนบนกระดานเราได้เลยนะครับ แล้วก็มีสีให้เลือกด้วยนะครับ มุมขวาล่างก็จะเป็นตัว ควบคุมนะครับ เราจะเห็นกรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นกรอบ ที่โดนถ่ายด้วยกล้องที่อยู่ที่ โน้ตบุ๊กของเรานะครับ ก็จะเห็นหน้า อาจารย์ผู้สอนนะครับ ผู้บรรยาย แล้วก็ เราสามารถที่จะปิดไม่ใช้ก็ได้ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะบันทึกแค่เสียงอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่า อยากจะบันทึกแค่เสียงนะครับ ยังไม่อยากให้เห็นหน้านะครับ เราก็ปิดตัวนี้ได้นะครับ โดยคลิกปิดที่รูปกล้องตัวนี้นะครับรูปเสียงก็ยังคงบันทึกอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเครื่องมือทั้งหมดมีแค่นี้เองนะครับ ทีนี้เราจะมาลองกันเลยนะครับ เราเริ่มต้นด้วยการคลิกที่ปุ่ม Record ตัวนี้นะครับปุ๊บ ก็จะนับถอยหลังนะครับ ตอนนี้ได้เริ่มการบันทึกแล้วนะครับ ซึ่งการบันทึกนี้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะ พูดแล้วก็ดูให้เห็นหน้าของเราที่อยู่มุมขวาล่างนะครับ จะมีสัญลักษณ์ว่ากำลังบันทึกอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเราอธิบายแต่ละสไลด์ไปนะครับ เราก็เปลี่ยน หน้าสไลด์ได้นะครับ แล้วเมื่อเรา อยากที่จะ เขียนขีดเขียนนะครับ เหมือน กับเป็นกระดานไว้บอร์ดนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ปากกาด้านล่างนี้นะครับ เลือกสีนะครับที่เราต้องการ แล้วก็เขียนไปได้เลยนะครับ ซึ่งอาจจะ เส้นไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าใช้เมาส์ในการเขียนนะครับ แล้วก็ยังมีไฮไลท์นะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะ ลบนะครับ เราก็สามารถที่จะมาเลือกยางลบแล้วก็มาลบได้นะครับ อันนี้ก็มีเป็นเครื่องมือนะครับ ในการที่จะประกอบ การบรรยายนะครับ ในหน้าต่อไปนะครับ คลิปที่อัดเนี่ยนะครับ ก็จะอัดแยกเป็นไฟล์วิดีโอเล็กๆ ไปประกอบบนหน้าสไลด์แต่ละสไลด์แยกกันเป็นคลิปๆไปนะครับ เมื่อเราอยากที่จะหยุดพักนะครับ เราสามารถที่จะกด pause ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็มาบันทึกต่อได้นะครับ เมื่อเรา stop ไปแล้ว การบันทึกก็จะเสร็จสิ้นจบลงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่ม play เพื่อที่จะย้อนดู ไฟล์ที่เราบันทึกไปนะครับ และก็จะมี ตัวเครื่องหมายกากบาทนี้ก็คือ ต้องการที่จะลบแล้วก็ทำใหม่นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ เราก็ออกนะครับ โดยการที่เราจะ คลิกมุมบนขวาสุดจะมีเครื่องหมายกากบาทนะครับ เมื่อเราออกจากหน้าจอการอัดคลิปมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่า ตัว หน้าสไลด์ PowerPoint ของเรานะครับ จะมีรูป ผู้บรรยายขึ้นมาที่มุมขวาล่าง นะครับ วิธีการทำงานของโปรแกรมก็คือบันทึกวิดีโอเข้ามาแปะ ไว้ ในหน้าสไลด์นี่เลยนะครับ เมื่อเราเลื่อนเคอร์เซอร์ของเราหรือเมาส์ของเราเนี่ยมาที่มุม นี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีแถบตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งแถบนี้ก็คือการ ควบคุมวิดีโอคลิปนี้นะครับ ซึ่งแบ่งเป็น หน้าหน้าสไลด์ไปนะครับ เราไปอีกสไลด์หนึ่งเราก็จะเห็นว่าก็จะมีอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ละอันเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ เขาที่เราพูดในแต่ละหน้าสไลด์นะครับ เราสามารถที่จะ play เพื่อที่จะ ฟังว่าเกิดการบรรยายเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าเราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำยังไงต่อ เราก็ไปที่ การบันทึกนะครับ เริ่มจากการเซฟไฟล์เนี้ย เป็น PowerPoint ธรรมดานะครับ ที่เราเซฟทั่วๆไปก่อนนะครับ โดยคลิกที่เซฟเหมือนกับเราที่ทำงานเสร็จทุกครั้งนะครับ หลังจากนั้นเรา Export นะครับ ก็คือนำไฟล์ที่เป็น PowerPoint เนี่ยให้ คอมพิวเตอร์เนี่ยได้จัดการให้มันกลายเป็นคลิปวิดีโอ ซึ่งมันก็จะเป็นนามสกุลMP4 นะครับ ซึ่งเป็นนามสกุลของวิดีโอนะครับ ลองดูนะครับ เราคลิกที่ Export นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยก็เลือก Create Video นะครับ เมื่อเราเลือก Create Video แล้วเนี่ยก็จะมี แถบเมนูให้เลือกต่างๆนะครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือความละเอียด ซึ่งโดยปกติทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เนี่ยนะครับ ก็จะใช้ความละเอียดอยู่ที่ Full HD นะครับ หรือว่า 1080p นะครับ แต่ถ้าเราต้องการ ให้มันดาวน์โหลดได้รวดเร็วนะครับ รวมทั้ง Export ได้รวดเร็ว เราอาจจะเลือกที่ HD ธรรมดาก็คือ 720p ก็ได้นะครับ ซึ่งก็เหมาะสมกับการดูในมือถือได้นะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วเราก็มา Create Video นะครับ เมื่อเราคลิก Create Video นะครับ ไฟล์นะครับ ที่จะถูกบันทึกก็จะถามว่า จะให้เก็บไว้ที่ไหนนะครับ อย่างผมนี่ก็ จะเลือกเก็บไว้ที่ My Document นะครับ ตั้งชื่อเรียบร้อยนามสกุลนะครับ ก็จะเป็น MPEG 4 Video นะครับ แล้วก็กด Save นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำงานบันทึกเป็นวิดีโอ ซึ่งตอนบันทึกนี้นะครับ ใช้เวลานานมากนะครับ โดยสังเกตได้จากแถบด้านล่างนี้นะครับ จะมีเส้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆ ขยับขึ้นทีละนิดทีละนิดจนสุดนะครับ ตรงนี้เนี่ยคอยนานมากๆนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคลิปวิดีโอเรามีความยาวนะครับ เป็นครึ่งชั่วโมง เป็นชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไฟล์ที่ระยะเวลานานก็จะกิน เนื้อที่ความจุเยอะนะครับ แล้วก็การโพสต์ก็อาจจะช้าด้วยนะครับ ทีนี้เทคนิคอย่างหนึ่งก็คือเราก็อาจจะทำไฟล์ให้เป็นสั้นๆ ทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับ แล้วก็ โพสต์ไปใน Facebook แต่ละครั้งแต่ละครั้งนะครับก็ได้นะครับ เมื่อเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ไฟล์วิดีโอนะครับ มีนามสกุลเป็น MP4 แบบนี้นะครับ จะเห็นว่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมีภาพนะครับของผู้บรรยายนะครับอยู่ด้านข้าง แล้วก็มีเสียงการบรรยายนะครับ รวมทั้งการที่เราขีดเขียนอะไรต่างๆลงไปด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะนำไปโพสต์ยัง Facebook หรือว่า YouTube ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นการทำงานที่ง่าย เพราะว่าเราสามารถที่จะทำงานเสร็จในช่วงเวลาสั้นไม่ต้องมีขั้นตอนมากมาย แล้วก็ไม่ต้องย้ายไฟล์จากเครื่องมือนะครับ จากเครื่องมือหนึ่งไปยังเครื่องมือหนึ่ง ก็คือสามารถที่จะเปิด Facebook ในโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็โพสต์ไฟล์ที่อยู่ในโน้ตบุ๊กนี้ได้เลย ก็ถือว่าสะดวกมากนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ จากการใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับในการอัดคลิปสอนบรรยายต่างๆได้ ซึ่งก็เหมาะกับการสอนที่เรามี PowerPoint อยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับฟังรับชมในคลิปนี้นะครับ แล้วก็คราวหน้าเนี่ยเราก็จะมาแนะนำเทคนิคต่างๆ ในการที่จะใช้ในการสอนออนไลน์ ให้รับชมรับฟังกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ